ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่างเก่งอีกแล้วนะครับ วันนี้ช่างเก่งพามาเที่ยวที่วัดหงษ์ทองนะครับ มาดูบรรยากาศแล้วก็ มีอะไรเอ่ยแพมาทางขวาครับ ทางขวานี่นะครับแลนด์มาร์ค แห่งใหม่ ของวัดหงษ์ทองครับ เป็นสะพานกระจกนะครับ ก็เปิดให้กับนักท่องเที่ยว มาชมมา เดิน เที่ยวกันนะครับ ที่วัดหงษ์ทองเนาะ โบสถ์กลางน้ำนะครับทางซ้ายมือจะเป็นโบสถ์กลางน้ำนะครับสวยที่สุดนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะนะครับเพิ่งเปิดนะครับสะพานกระจก เสียค่าเข้า มาเดินบนสะพานกระจกก็30 บาทนะครับ30 บาทต่อคนเนาะ ก็ เขาจะมีรองเท้าให้เราใส่นะครับเพื่อป้องกันพื้นกระจก เป็นรอยเนาะก็ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชมได้ครับสะพานกระจก วัดหงษ์ทอง อำเภอบางปะกงนะครับฉะเชิงเทรานะครับ ก็ บรรยากาศตอนนี้ก็จะประมาณ 3:30 นนะครับ 3:30 นเช้าเนาะ ก็จะมี นักท่องเที่ยวมากันเยอะนะครับมา ดูโบสถ์กลางน้ำ มาเดินสะพานกระจกมาถวายสังฆทานนะครับก็ค่อนข้างเยอะอยู่ นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบก็ช่างเก่งพามาเที่ยวชมนะครับนะครับตึกสูงๆเดี๋ยวช่างเก่งจะพาขึ้นไปนะครับมีทั้งหมด11ชั้นเนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกัน อีกสักครู่นะครับ ว่าข้างบนเขามีอะไรกันเนาะนี่เดี๋ยวช่างเก่งให้ ดูบรรยากาศโดยรอบ บริเวณ ของวัดนะครับ มองไปลิบๆนะครับโอ้โหทะเล บรรยากาศดีครับลม พัดเย็นๆนะครับ ยังไงก็ มาเที่ยวกันก็ ดูแลเรื่องสุขภาพด้วยนะครับโควิดนะครับก็ยัง ป้องกันกันอยู่เนาะก็ใส่แมส พกเจลล้างมือมากันด้วยนะครับ นี่นะบรรยากาศโดยรอบ ไปเราจะขึ้นไปข้างบนกันแล้วนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะลงจากสะพานกระจกกันแล้ว ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันนะครับ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของ ฉะเชิงเทรานะครับ นี่ ก็จะมีสาวๆนะครับ เก็บรูป เป็นที่ระลึกนะครับ ไปตามช่างเก่งมาเลย นี่นะครับ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นจุดคืน รองเท้าเนาะรองเท้าผ้านะครับทุกคนต้องใส่เนาะ เพื่อป้องกันกระจกเป็นรอยนะครับ ก็เสียค่าเข้า30 บาทนะครับ ไปเราซื้อตั๋วกันแล้วขึ้นไปข้างบนกันนะครับซื้อตั๋วข้างบน ค่าขึ้นลิฟต์นะครับ20 บาทต่อคนครับนี่ต่อแถวกันอยู่ นี่ขึ้นมาแล้วนะครับด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ ข้างบนก็บรรยากาศเย็นดีนะครับลมโชยๆนะครับ เป็นการชมวิว อ๋อนะครับมองไปครับบรรยากาศ ก็จะเห็นไกลๆเลยนะครับบรรยากาศข้างบนนี้ มองภาพก็จะสวยนะครับ อยู่ด้านบน นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบมองไปไกลๆมีทะเลครับ ทะเลทะเลอย่างเดียว นี่ครับก็จะมีนักท่องเที่ยวขึ้นมาชมมาถ่ายรูป มาดูบรรยากาศ นะครับพอมองไปไกลๆก็จะเห็นบรรยากาศทิวทัศน์สวยงาม นี่นะครับ นักท่องเที่ยวก็จะเยอะๆหน่อยนี่บรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็สวยงามดีครับ แลนด์มาร์คแห่งใหม่เนาะของ ฉะเชิงเทรานะครับอำเภอบางปะกงนะครับวัดหงษ์ทอง ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชมกันได้นะครับ มีสะพานกระจกเนาะข้างล่างเป็นสะพานกระจกแล้วก็จะมีข้างบนนี้เป็นตึกข้างบนนะครับชั้นที่11เนาะ ก็เป็นตัว ดูวิวบรรยากาศของวัดนี่นะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่างเก่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ